สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันๆ ครับผม มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศอยู่หลังบ้านเหมือนเดิมครับ บรรยากาศเย็นดีครับผม นี่แหละครับ ชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผม อันนี้นี่ก็เป็นป่ายางนะครับผม ใหญ่ดีครับ ครับ นี่ก็เป็นสระน้ำครับผม ของเขาเจ้านะครับผม อยู่ข้างนาอู๋นำไชยครับ นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม เย็นสบายดีครับ อีสานบ้านเฮาครับผม อยู่ท่งอยู่นาอยู่ไฮ่เนาะครับ มาถ่ายวิวบรรยากาศพร้อมกับแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเด้อครับผม พุ้นนะครับ ทางหน้าคือยังสวนหย่อมเนาะครับผม เขียวๆ เป็นเนินขึ้นไปเนาะครับ สบายหูสบายตาดีครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเว้าเด้อครับผม ให้ครบ 8 นาทีเนาะครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเอาเด้อครับผม ก็เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับ ก็กดติดตามอู๋นำไชยไว้เด้อครับผม อู๋นำไชยจะมีทีเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับผม ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะครับ โอ้ ลมเย็นดีขนาดครับ บรรยากาศ มื้อนี้บ่ได้เผาถ่านครับ พ่อใหญ่ของอู๋นำไชยก็ไปงานเนาะครับผม งานศพเนาะครับ เพิ่นบ่ว่างครับผม ก็ไปแต่งานแจกข้าว งานตั้งบุญคุณอีกเนาะครับผม ยามมื้อคืนเนาะครับ เลยบ่มีเวลามาจุดถ่านเนาะครับผม ซอยงานเขาเจ้าครับ เอา มื้อนี้ก็เป็นคลิปแนวทางเลขเว้าเป็นเลขความฝันนะครับผม ของแม่ฝันแม่นเนาะครับผม เพิ่นก็ให้ระบุชื่อมาแค่ว่าเลขแม่ฝันแม่นเนาะครับ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ครับ อู๋นำไชยก็เลยเขียนเอาเลขความฝันเพิ่นมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะครับผม ก็ขอขอบคุณแม่ฝันแม่นเด้อครับผม ที่ให้แนวทางอู๋นำไชยได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับ งวดก่อนเพิ่นก็ฝันเดินดีครับ เพิ่นก็ฝันคร่าวๆ นะครับ ฝันเห็นเป็นญาติหรือว่าเป็นคนที่เกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละครับ เป็นตำรวจเนาะครับ ฝันเห็นอายุของเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็ตีใส่ พ.ศ. เท่านั้นเท่านี้เนาะครับผม มันก็ มี 700 จั่งซี้เนาะครับผม 007 จั่งซี้ครับ งวดก่อนเพิ่นเนาะครับ แต่ก็บ่ได้เขียนบ่ได้ส่งมาเนาะครับ เพิ่นก็ว่าฝันดีเดินดีครับ บ่ค่อยได้ซื้อครับ อยากลองมาขึ้นเวทีลองเบิ่ง อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ อู๋นำไชยก็ฟังได้มาคร่าวๆ แบบนี้เด้อครับผม ก็อย่าพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาครับผม นี่แหละครับ ตัวเลขแนวทางเลขความฝันเนาะครับ ของแม่ฝันแม่นครับผม งวดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นตัวเลขเลยเด้อครับผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแบบเห็นตัวเลขครับ คือคล้ายๆ น้องพีฝันครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขแบบนี้แม่นแท้เด้อครับผม ฝันแบบเห็นตัวเลขลอยมาจั่งซี้เนาะครับ นี่แหละครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาครับผม ตัวเลขแนวทางเนาะครับ ก็สู้ๆ กันต่อไปเด้อครับผม สำหรับ FC ท่านใดที่รอเซียนต่างๆ แต่ละสำนักเนาะครับผม ก็อู๋นำไชยจะเร่งตามให้ครับผม ก่อนเลขหวยออกเนาะครับ โค้งสุดท้ายปู่สารคาม แม่หนองบัว พ่อเป็นเดี่ยว พ่อไพบูลย์จั่งซี้เนาะครับผม มาเรื่อยๆ ครับ ก็ ส.สนามบินน้ำก็มาใหม่แล้วเด้อครับผม ก็รอตอนต่อไปครับ อู๋นำไชยจะมีทีเด็ดหลากหลายเข้ามาเรื่อยๆ ครับ ครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาครับ เช่นเคยครับผม พาพ่อพี่น้องลงไปท่งไปนาครับผม นี่แหละครับ สวน อันนี้หมากถั่วครับผม ของเขาเจ้าอยู่ข้างนานำกันนี่แหละครับ รู้จักกันครับผม นี่ครับ ยาวใหญ่หมดแล้วครับผม หมากถั่วครับ ข้าวโพดของอู๋นำไชยก็นึ่งใส่ฝักเรียบร้อยแล้วเด้อครับผม พร้อมรับประทานเลยครับผม นี่แหละครับ ช่วงนี้ปลูกหยังก็งามก็ดีก็สวยหมดเนาะครับผม เดี๋ยวอู๋นำไชยพาพ่อพี่น้องย่างไปเบิ่งอยู่เถียงนาเนาะครับ เดี๋ยวกล้องมันสะเทือนเนาะครับ เดี๋ยว FC ลายตาครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยพาไปเบิ่งนะครับผม นี่ครับผม มาเบิ่งเลขแม่ฝันแม่นเด้อครับผม 16 กุมภาพันธ์ 68 เนาะครับ ก็เป็นเลขฝันเด้อครับผม บนเพิ่นก็ให้ 219 ครับ แล้วก็มี 19 ครับผม เลขบนเนาะ ส่วนล่างนี่เพิ่นก็เห็นเลขลอยมาเลยเด้อครับผม เลขล่างเนาะครับ 4114 เนาะครับผม นี่แหละครับ เลขล่างของแม่ฝันแม่นเนาะครับผม บนก็ 219 ตัดเล่นก็ 19 ครับผม ส่วนล่างก็ 4114 ครับผม ไปกลับจั่งซี้เนาะครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอู๋นำไชยเด้อครับผม สรรหามาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ก็เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผม ก็ติดอู๋นำไชยไว้ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันๆ นำกันครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอ นี่ครับ อู๋นำไชยเขียนตัวใหญ่ๆ FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนเบิ่งนำกันครับ เอา นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับผม แม่ฝันแม่นครับ นี่ครับ อู๋นำไชยย่างมาครับผม บรรยากาศครับผม โอ้ สุดยอดครับ หลังบ้านครับผม วิวสวยงามครับ มองไปไสก็เงียบสงบดีเนาะครับผม บ่คืออยู่ในเมืองกรุงในหยังเนาะครับผม หันไปไสก็มีแต่ตึกแต่รถสูง หลายอย่างครับ บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะครับผม มองไปไสก็สบายหูสบายตาครับ นี่แหละครับ บรรยากาศถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ อู๋นำไชยก็พยายามถ่ายคลิปให้มันนิ่งที่สุดนะครับผม นี่ครับ เบิ่งเอาครับผม พิจารณาในการรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขไปนำกันเนาะครับ ครับ หนองน้ำครับผม ปลากำลังเริ่มสิใหญ่ครับ คือยังคนมาลักเอานี่เด้อครับผม มีแต่ตัวน้อยๆครับ ปล่อยแต่โดนแล้วเด้อครับผม ตั้งแต่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC แต่ทีแรกพุ้นครับ ทีแรกก็มีต้นยูคาต้นหนึ่งหั่นครับ เป็นฮ่มครับ ตอนนี้ตัดถิ่มแล้วครับ บ่มีฮ่มเลยครับรอบนี้ ทางนี้ก็สิเป็นหม่องต่งครับ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งต่งดักปลาเนาะครับ แบบเวลาน้ำท่วมเข้าจั่งซี้เนาะครับผม ปลาจะออกมาจากสาครับ เคยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแล้วครับ ให้น้องพีไปจับปู สำหรับ FC ที่เคยเบิ่งอู๋นำไชยมาแต่โดนๆเด้อครับผม หวังว่าจะจำได้ครับ พาน้องพีมาจับปูอยู่ต่งนี่เนาะครับ ไปเบิ่งสภาพตอนที่มันบ่มีน้ำแห้งๆกันเนาะครับผม ว่ามันเป็นแนวใด บ่เหลือเลยครับผม แปนวินลินครับ ตกมาปีนี้ นี่แหละครับ ต่งปลาตะกี้ครับ ตะกี้มีน้ำสวยงามครับผม มีปลาซิวน้อย ปลาข่อ นี่แหละครับ คลิปบรรยากาศพื้นบ้านของเฮาครับผม นี่ครับ ธรรมชาติเนาะครับ จักหน่อยก็เขียว เขียวมีน้ำ จักหน่อยก็เหลือง เหลืองแล้วก็มาเป็นแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆเนาะครับ ตามกาลเวลาชีวิต ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนาะครับ เอา นี่ครับ เลขแม่ฝันแม่นครับผม ก่อนจะจบคลิปไปเนาะครับ 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับ บน 219 ตัดเล่น 19 ครับ ล่าง 41 กับ 14 ครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอเอาครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ฝันแม่นเด้อครับผม ที่ให้แนวทางตัวเลข แล้วก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเด้อครับผม ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเด้อครับผม มั่นหมานนำกัน วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ